จะมีโอกาสได้พบพ้อซึ่งกันและกัน มีโอกาสสามัคคีธรรมกับซึ่งกันและกัน มีโอกาสได้หนุนใจซึ่งกันและกันด้วยพระวจนะธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะตัดพันขาไส้ของพระองค์มาถึงพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ในแลงวันนี้แลงมื้ออื่นและก็แลงมื้อฮือก็ขอพระองค์เจ้าทรงโปรดอวยพรพวกข้าพระองค์ทั้งหลายโดยเฉพาะท่านศาสนาจารย์คำปันสนิทที่จะนำพระคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงเจิมท่านสถิตอยู่กับท่าน ให้ท่านได้ตัดกับพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อให้ชีวิตของพวกข้าพระองค์ได้จำเริญขึ้นในความฮักที่มีต่อองค์พระเยซูคริสต์ให้มากมายยิ่งๆขึ้นในชีวิตของพวกข้าพระองค์ พระเจ้าพระบิดาอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ในแลงวันนี้และก็มื้อต่อๆไปในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุก